ความเพียรนี้ เป็นกลไกขั้นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ พระองค์ ทรงเพียรที่จะให้ความรักความห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ ทรงเพียรที่จะให้มีการพัฒนาความเป็นอยู่ของคนไทย ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไป เพื่อให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ชั่วกาลนาน
กรณียกิจจะป้อหมายทะเสด็จไปทั่วไทยแหล่งล่าภาคเหนืออีสานภาคกลางลุ่มฟ้าภาคใต้ลาจาป้อไทย มุ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขไว้พระศกลุ่มใต้อาณาต่างสรรเสริญพร้อมน้อมเก้าทูลสามือวันตนาสารสาใส่เก้า
ก่อยฟังก่อนเตยเจ้าตึงบอกว่าหนุ่มเฒ่า เจิญมาข้าจักลำไล ทั่วลาเล่าเรื่องเจ้าฟ้า เหนือหัวตึงบ่เฮอตั้นได้มองมัวพระเจ้าอยู่ วของคนไทยทั้งชาติ เมื่อก่อนจะครองแผ่นดินชาวไทยได้ยินพระองค์ว่าจากวันนี้และวันข้างหน้าแล้วจะกลับมา ช่วยทำเฮาจะครองแผ่นดินผืนนี้คือดีจนหมดเสียงกำเฮาจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อความสุขล้ำของคนตึง บ่ว่าคราวทางจะไกลจะยากเท่าใด บ่ปากหนทางไปสุดแสนลำบากมันตึงตุกยากกายานอนกลางดินกินกลางป่าไม้ เรื่องเมื่อยไข้บ่ต้องถามหา ไปจนสุดเสียงหูไก่ตาป่าไม้ทารากว้างใหญ่ เมื่อคิดจะทำการใดก็เอาใจใส่ เพื่อราชความสุขสมบูรณ์ของเหนือพระบาทนักปราชญ์ผู้ฮู้คุณธรรมเป็นดังป้อปกครองลูกน้อยเรื่องด่างพร้อยก็คือมาถามเรื่องบ่ดีก็อย่าไปทำป่อห้ามเป็นกรรมสอนสั่ง ความสุขของปวงประชาพอจะสรรหา มา ฝากถึงว่ามันสุดแสนลำบากก็อยากให้ราชเจริญขอหมู่เฮาช่วยกันแส่ซอง ปกป้องและห้องสรรเสริญขอพระองค์ทรงพระเจริญกราบอัญเชิญขึ้นเหนือกระหม่อม
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ